เราจะวิเคราะห์หุ้นอะไรได้บ้างในฟังก์ชัน Quote ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่าน วันนี้อยู่กับรินค่ะ รัศลินวิไลธนวีรกุลเป็นอาจารย์ประจำ efin ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรินก็จะมาอัปเดตนะคะ ตัวแอปพลิเคชัน efin Mobile ในหัวข้อ Quote ค่ะ เราจะวิเคราะห์หุ้นอะไรได้บ้างในฟังก์ชัน Quote ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นแรกก็เปิดไปที่แอปพลิเคชัน efin Mobile ค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการล็อกอินนะคะ เราจะเจอกับหน้าแรกนั่นก็คือหน้า Home ค่ะ ให้สลับไปที่เมนู Quote ด้านบนนะคะ ใส่ชื่อหุ้นที่เราสนใจเข้าไปค่ะ เป็นตัวไหนก็ได้นะคะที่เรากำลังติดตามอยู่ ในเมนู Quote นะคะ ก็จะมีไว้สำหรับการติดตามหุ้นที่เราสนใจแบบ Real time ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด ราคาเปิด ราคาเฉลี่ย ราคา Ceiling ราคา Floor ราคาปิดเมื่อวาน และราคาคาดการณ์ก่อนตลาดปิดค่ะ ส่วนคำว่า More ถ้าเราแตะเราก็จะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นราคา Open หนึ่ง คือราคาเปิดในช่วงเช้า Open สอง คือราคาเปิดของช่วงบ่ายค่ะ มีค่า พี อี พี บี วี อี พี เอส ค่า Yield ค่า Average Month แล้วก็ค่า High Low ในรอบ ห้า วันและ ห้าสิบสอง สัปดาห์หรือ หนึ่ง ปี อีกทั้งถ้าหุ้นตัวนั้นมี Big Lot ก็จะแสดง Big Lot ขึ้นมาด้วยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการกดที่ More เนี่ยนะคะ เป็นการดูรายละเอียดเพิ่มเติมของหุ้นรายตัวนั้นมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงส่วนที่นักลงทุนนิยมดูเลยนะคะ นั่นก็คือตัว Buy Sell Volume ค่ะ ในตัวโปรแกรมของ efin นะคะ สัดส่วนสีม่วงเป็นสัดส่วน Sell Volume ค่ะ สัดส่วนสีส้มเป็นสัดส่วนของ Buy Volume และสัดส่วนสีขาวคือสัดส่วนในช่วง เอ ที โอ เอ ที ซี Volume ค่ะ ความหมายของ Buy Volume ก็เกิดจากการ Matching หรือการตกลงราคาซื้อขายกันที่ราคาฝั่ง Offer หรือที่เรียกกันว่าเคาะขวา หากนักลงทุนต้องการหุ้น อี เอ มากๆในวันนั้น ก็จะไม่รีรอที่จะซื้อฝั่งขวา Volume ที่ถูก Matching นะฝั่ง Offer ก็จะถูกจัดไว้ที่ Buy Volume ค่ะ อนุมานได้ว่าคนที่เคาะขวาเป็นคนที่ยอมซื้อในราคาแพง เราก็เลยจัดหมวดให้กลุ่มนี้คือกลุ่มของคนอยากซื้อ ถ้า Matching กันแล้วเรียบร้อย ticker ก็จะแสดงผลเป็นตัว B นักลงทุนก็จะเข้าใจว่าเวลาที่เราเห็น ticker ที่มันไหล B เนี่ย คือการตกลงซื้อขายณราคาฝั่ง Offer ค่ะ ส่วนอีกค่าที่มีความหมายตรงกันข้ามนั่นก็คือ Sell Volume ค่ะ Sell Volume คือสัดส่วนสีม่วง ถูกจัดหมวดณราคา Matching กันฝั่ง bid หรืออนุมานได้ว่าถ้าเรามีของเราเป็นแม่ค้า เราอยากขาย อี เอ มากๆ เรากลัวว่าราคาจะลงแรง เราก็ขายไปเลยโดยที่ไม่ต้องรอ ขายที่ราคา แปดสิบสอง บาท หรือขายที่ราคาฝั่ง bid เมื่อราคา matching กันที่ฝั่ง bid ได้สำเร็จ ticker ก็จะแสดงเป็นตัว S สีม่วงๆที่เราเห็นค่ะ นักลงทุนจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าการ matching กันเนี่ย คือการ matching ทั้ง buy และ sell เต็มจำนวนอย่างเช่น เราซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นก็ต้องมีคนขาย หนึ่งร้อย หุ้นเช่นเดียวกัน ไม่งั้นจะ matching ไม่ได้ แต่ถ้าการแสดงผลของ buy และ sell ขึ้น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหมือนกัน หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกัน มันก็จะไม่มีประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูล เพราะฉะนั้นเราจึงแบ่งความต้องการของราคา แบ่งเป็นความต้องการซื้อและความต้องการขายค่ะ จากที่เราเห็นข้อมูลที่อธิบายไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ ถ้าราคา matching ณฝั่ง offer แสดงว่าคนอยากได้มาก ยอมขายที่ราคาแพง จัดกลุ่มเป็น buy volume และถ้าเป็นแม่ค้าบ้าง อยากขายมากๆ กลัวราคาตกลงไป ยอมขายถูกนะฝั่ง bid จัดกลุ่มให้เป็นกลุ่มของ Sell Volume หรือคนต้องการขายค่ะ ticker ก็จะแสดงผลตามข้อมูลที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอนะตอนนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับเมนู Quote เป็นการติดตามข้อมูลแบบ Real time สำหรับหุ้นที่เราสนใจ อย่าลืมใช้กันนะคะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับเมนู Quote ของเราหวังว่านักลงทุนจะชอบแล้วหยิบจับฟังก์ชัน Quote นี้ไปใช้ประโยชน์นะคะสำหรับคลิปถัดไปรินจะเอาอะไรมาฝาก อย่าลืมกดติดตามนะคะ นักลงทุนจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ